ติดตามความชัดเจนล่าสุดนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทสำหรับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้แบบไหนวันนี้ติดตามค่ะคุณชัชวาลแพทยาไทยนะคะสรุปความชัดเจนล่าสุดเกี่ยวกับค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนจะได้เมื่อไหร่ขอวันจ่ายเงินอย่างไรติดตามกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะความชัดเจนล่าสุดค่ะจากท่านสสชัชวาลแพทยาไทยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทรวมไปถึงคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยเราไปติดตามคุณชัชวาลกันก่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะรายละพัน
เออคือยากน้ำอยู่พี่น้อง <laughs> ถามให้เรานะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่ กำลังคือต่อเงินค่าเกี่ยวเข่าหรือค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตไร่ละหนึ่งพันบาททั้งหน้าปังแล้วก็หน้าปี นะครับถามมาสองมือถามสี่รอบเศร้าแรงเศร้าแรงเพิ่นก็ตอบ นะครับอธิบดีกรมการเขาหัวตตอบชี้แจงผมวังหันในกรณีเงินค่าเกี่ยวเข่าไร่ละหนึ่งพันบาทค่า เงินค่าซอยเหลือต้นทุนการผลิตหรือว่าค่าเกี่ยวเก็บเกี่ยวไร่ละหนึ่งพันเนี่ยเป็นยังไงแน่ทั้งหน้าปังรอบวังหันแล้วก็หน้าปี หกแปดทับหกเก้าสิมานี่เป็นตะไดบ่ นะครับน้ำเดียนสี่ต้องแยกเป็นสองส่วนหน้าปังเนี่ยคอรมอก็ อนุมัติแล้วเด้แต่มันติดที่ว่าพี่น้องไทยหน้าเฮาเนี่ยลงซื้อว่าท่านลงซื้อขาดเขาก็เลยเปิดเนี่ยลงซื้อไม่ว่าที่ยอดลงซื้อมันเกินมัน เกินขึ้นมาจากวงเงินที่ตั้งไว้ สองพันแปดร้อย ล้าน นะครับต้องใส่เงินไป เจ็ดพัน ล้าน แล้วนั้นเพราะฉะนั้นอนุการผลิตของนบขต้องเฝ้าประชุมอธิบดีก็ตอบว่าสิเฝ้าประชุมเดือนหน้านี่ ให้มันแล้วแล้วก็ส่งขึ้นไปทางนบขให้เขาเร่งดำเนินการ อันนี้คือเรื่องหน้าปังนะครับส่วนหน้าปี หกแปดทับหกเก้านะครับผมได้สอบถามแล้วว่าปีใดท่านอธิบดีครับปีนี้เป็นจะได้คือต่อบ่ เพราะว่าพี่น้องบ้านผมเนี่ยเฮ็ดหน้าถาแต่เงินค่าเกี่ยวเขาเลยหนึ่งพันนี่ละ เพิ่นก็บอกว่า นะครับเพิ่นบอกว่า เสียวเขา อนุ ด้านการผลิตเดือนหน้าคือกัน จังสิรู้ว่าได้บ่ได้นะครับอาจสิ บ่ได้คือเก่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับอันนี้คือที่เพิ่นบอกมาอาจสิบ่ได้เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทต่อไร่คือเก่าแต่ว่าสิได้เป็นหยังผมบ่รู้แต่เพิ่นเยี่ยมแย้มมาว่าอาจสิเป็นเครื่องนึงเป็นเงินเครื่องนึงเป็นปุ๋ย อีหยังประมาณนี้ นะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดนะครับที่ได้ทำหน้าที่ กรรมาธิการงบประมาณถือโอกาสที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับกรมการข้าวแล้วก็กรมหลายๆหน่วยงานของกระทรวงเกษตรซึ่งทำหน้าที่เป็นบอร์ดนบคนี่เขาประชุมผมก็ได้ถามในหันละเป็นกระตอบมาแบบนี้แหละพี่น้องครับอธิบายพี่น้องฟังนะครับสรุป หน้าปังนะครับสิได้อยู่ไรละพัน แต่ปัญหาคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายจาก สองพัน เออ เออจาก สองพันแปด ล้านบาทเนี่ยขึ้นไป เจ็ดพัน ล้านมันก็เสียว่ามาทกกันเราก็จะไปแก้ปัญหาในเดือนหน้า ส่วน ค่าเกี่ยวเขาหน้าปีหน้าปีด้วยครับบัดที่นี่หกแปดทับหกเก้า อ่า อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ่ได้เป็นเงินเต็มคือเก่าอาจจะได้เป็นอิหยังก็บ่ฮู้ละรอฟังเดือนหน้าคือกันนะครับนี่คือความชัดเจนล่าสุดที่ได้ยินจากปาก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับอ่ะ สิไปหากินข้าวแล้วบัดนี้
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุดในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านมาตรการค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังฟังให้ดีนะคะตอนนี้ค่ะในส่วนของนบขยังไม่อนุมัติจ่ายเงินเพราะว่ามีในเรื่องของงบประมาณขั้นตอนในการดำเนินโครงการเกษตรกรในการเข้าร่วมโครงการด้วยวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นนี้ละค่ะเดี๋ยวเราไปตามค่ะคุณพิชัยชุนหวิชระยืนยันนะคะว่าอย่างไรเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวทั้งเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังและเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีไร่ละ หนึ่งพัน บาทปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลยืนยันจ่ายเงินแจกเงินแน่นอนแต่ต้องรอติดตามรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์กันอีกครั้งหนึ่งขอวันจ่ายเมื่อไหร่ได้อย่างไรได้แบบไหนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวข้าวนาปังลอเกอร์อีกแล้วนะคะหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมามีการประชุมนบขค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขซึ่ง
ไร่ละพันยังไม่ได้นะครับ อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ เพราะว่าการประชุมนบขหรือว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ มีคุณพิชัยชุนหวิชิระเนี่ยเป็นประธาน เสนอให้กลับไปพิจารณามาใหม่นะครับ เนื่องจากว่าคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย บอกว่าไร่ละพันสำหรับช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชาวนาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยมีประมาณ สามแสน ครัวเรือน ตอนนี้เพิ่มเป็น แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือนด้วยกันนะครับทำให้งบประมาณที่ต้องใช้จากเดิมจะมีแค่ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มมาเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท มันเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวกว่าเลยนะครับ ก็เลยให้กลับไปพิจารณามาใหม่เนาะสำหรับพี่น้องชาวนานะครับ ตอนนี้เองก็น่าสงสารชาวนาอยู่ ข้าวก็ตกเกวียนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ ในบางพื้นที่ความชื้น ยี่สิบห้ เปอร์เซ็นต์ ข้าวเนี่ยถูกแต่ว่าข้าวสารเนี่ยแพงปุ๋ยแพงยาแพง ก็ไม่รู้ว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะอยู่ยังไงเนาะ
จากเมื่อวานที่ผ่านมามีการประชุมนบขค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขซึ่งในการประชุมครั้งนี้มีการทบทวนในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่โดยส่งให้คณะอนุกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะที่มีอธิบดีกรมการข้าวแล้วก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพิจารณาให้เป็นไปตามเงื่อนไขขั้นตอนค่ะส่วนไร่ละ หนึ่งพัน บาทเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปังจะได้หรือไม่ติดตามคลิปเสียงจากท่านอธิบดีกรมการข้าวกันก่อนเลยค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของ มาตรการช่วยเหลือปี หกเจ็ดทับหกแปด นี้เนี่ยหกแปดทับหกเก้าเนี่ย ก็จะเอาเข้าพร้อมกันเลยนะครับวันนี้ทางธกส ก็ได้ได้ทำโมเดลไว้ว่าเราจะจ่ายแค่ห้าร้อย แล้วก็จ่ายปุ๋ยไปอีกห้าร้อยต่อไร่แต่จะเอาปุ๋ยชนิดไหนจะเป็นคูปองจะเป็นยังไงเนี่ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องพิจารณากันให้รอบคอบในฐานะที่เป็นคณะกรรมการ อนุ ผลิตเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงต่อต่อ ต่อมาตรการถ้ามีการก็ต้องมีการขอยกเว้นหรือ มติครม.ถึงจะดำเนินการเรื่องนี้ได้ ผมก็จะประชุมในเร็ววันนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยความชัดเจนของการขึ้นทะเบียนเนี่ย มันขึ้นทะเบียน กำหนดไว้ในสามสิบเมษายนนะครับการทำงานน่ะมันไม่ได้ต่อเนื่องตอนนี้ก็ต้อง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  ข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ลงตัวการประชุมก็ไม่สามารถที่จะประชุมเอาตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยมาประชุมได้มันมันถึงทำให้เกิดเกิดความล่าช้าผมเข้าใจนะครับมันมีมาตรการหลายมาตรการที่คณะอนุผลิตได้นำเสนอกับคณะอนุตลาดไปแล้วซึ่งวันวันผมจะเล่าให้ฟังก็คือผมได้หารือเรียกโรงสีเข้ามา ประมาณห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าโรงสีที่จะคอยซับดึงสินค้าออกจากตลาด ให้ supply เนี่ยดึงออกมาจากตลาดความ ปริมาณ สินค้าเนี่ยให้ออกมาจากตลาดประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านตันถึงสองล้านตันเนี่ยซึ่งนำไปนำเสนอคณะอนุผลิตแล้วเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยก็เลยต้องเป็นที่มาของไร่ละพันซึ่งตรงนี้เราก็ต้องกลับมาทบทวนอีกทีว่าเราจะมีมาตรการอะไรเพราะว่าไร่ละพันเนี่ยมันไปขัดกับมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก เข้าใจไม่ผิดนะครับเป็นการอนุโลมครั้งนั้นก็เป็นการอนุโลมไปแต่ครั้งนี้ก็ต้องทำให้มันเป็นกิจจลักษณะก็คิดว่าน่าจะได้ผลคำตอบในเร็ววันนี้ครับก่อนก่อนต้นเดือน ต้นเดือนกรกฎาคมก็น่าจะมีคำตอบครับท่านครับก็เอาใจช่วยหลายๆเรื่องครับเพราะว่าสิ่งไหนที่ทำเพื่อประชาชนได้แล้วผมทำทุกเรื่องครับก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับเรื่องนี้ครับผมขอบ
ละค่ะคุณผู้ชมในส่วนของคุณปราโมทเจริญศิลป์ก็ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันนะคะว่าในส่วนของการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยกล่าวว่าที่ประชุมนบขค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เห็นชอบในการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่เกินสิบไร่หรือว่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อครัวเรือนให้กับเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะเพราะว่ามีเกษตรกรมาลงทะเบียนเพิ่มถึง แปดจุดห้า แสนรายทำให้วงเงินเพิ่มขึ้นจากงบประมาณเดิมที่ตั้งไว้น่ะ สองพันสามร้อย ล้านบาทเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีเรื่องของงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนี้นะคะล่าสุดที่ประชุมนบขได้มีการมอบหมายให้คณะอนุกรรมการด้านการผลิตนะคะคุณผู้ชมของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปทบทวนรายละเอียดในการจ่ายเงินก่อนเสนอเข้าที่ประชุมนบขชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อพิจารณาอนุมัติอีกครั้งจากนั้นก็จะเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในลำดับต่อไปค่ะคุณปราโมทได้กล่าวเสริมไว้นะคะตอนนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ทางเกษตรกรได้มีการร้องขอต่อทางรัฐบาลให้การช่วยเหลือในการจัดทำโครงการตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะยังต้องส่งเรื่องตรงนี้กลับไปทบทวนยังคณะอนุกรรมการด้านการผลิตอีกครั้งหนึ่งของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรอดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วทำให้เกิดความล่าช้าเพราะว่ามีขั้นตอนหลากหลายขั้นตอนด้วยเช่นกันและต้องมีการทบทวนในส่วนของบอร์ดด้วยนะคะซึ่งในส่วนของท่านรองนายกรัฐมนตรีคุณพิชัยชุนหวิชระวันนี้ท่านก็ยืนยันว่าอย่างไรก็ตามวงเงินนี้จะต้องแจกแน่นอนแต่ชาวนาต้องรอไปก่อนเพราะว่ามีขั้นตอนหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่จะต้องกลับไปทบทวนในเรื่องของวงเงินในเรื่องของคุณสมบัติเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรังด้วยค่ะคุณปราโมทกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการกลับไปที่อนุกรรมการฝ่ายการผลิตหรือว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์อาจจะทำให้กระบวนการในการจ่ายเงินล่าช้าออกไปอีกอย่างน้อยสองเดือนเลยนะคะส่วนการจ่ายเงินสำหรับช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีซึ่งกำลังเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยยังต้องรอในส่วนของดำเนินโครงการอีกเพราะว่าในส่วนของข้าวนาปรังก็ยังไม่เสร็จสิ้นข้าวนาปีก็ต้องรอพิจารณาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ชาวนาได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าราคาข้าวตกต่ำถ้าหากมีโครงการในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทก็สมควรที่จะช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะคุณปราโมทเจริญศิลป์ก็กล่าวไว้แบบนี้ค่ะส่วนคำถามที่หลายคนข้องใจว่าถ้าหากมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์การเปลี่ยนแปลงในส่วนของนโยบายหรือไม่คุณปราโมทเจริญศิลป์ก็กล่าวไว้นะคะว่าตามที่ดูแลนะคะยังคงเหมือนเดิมนะคะยังคงเป็นไปตามขั้นตอนเดิมจะมีการเปลี่ยนรัฐมนตรีหรือว่าเปลี่ยนนายกตรงนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ